สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับสำเนาทะเบียนรถกันนะครับเวลาที่เราทำประกันหรือว่าจะต่ออายุกรมธรรม์หรือว่าจะแจ้งงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคนที่ซื้อประกันใช้เองหรือว่าเป็นตัวแทนนายหน้าเนาะที่เพิ่งมารู้จักธุรกิจประกันภัยนะครับก็มาดูวิดีโอนี้ได้เลยนะอันนี้แนะนำให้ดูกันเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเป็นตัวแทนขายนะพรบประกันภัยรถยนต์แล้วก็ประกันวินาศภัยนะครับพวกสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อบ้านสามารถทำได้นะครับก็สามารถ add ไลน์แอดตรงนี้นะครับแล้วก็ทักเข้ามาถามกันได้เลยนะหรือว่าจะโทรมาสอบถามตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสำเนาทะเบียนรถกันนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะแจ้งงาน2บวก3บวกนะครับเราจะใช้ในส่วนของตัวสำเนาทะเบียนรถ นะครับจะเป็นส่วนใหญ่นะหรือจะเป็นหน้าตารางกรมธรรม์เดิมก็ได้นะครับ ในส่วนของตัวสำเนาทะเบียนรถนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีบอกรายละเอียดทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับตัวรถยนต์นะใครหรือว่าท่านใดที่เป็นลูกค้านะครับส่งสำเนาทะเบียนรถมานะครับขอความกรุณา ขอให้พอขยายแล้วให้มันชัดๆนะครับมองเห็นเลขได้ไม่เบลอนะหนึ่งก็คือในส่วนของตัวนี่นะครับเลขทะเบียนรถของเรานะครับแล้วก็จังหวัดเนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวปีที่จดทะเบียนนะครับตรงนี้ก็คือ2562นะครับก็สามารถดูตรงนี้ได้นอกจากนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญหลายส่วนเลยนะครับก็คือในส่วนของตัวประเภทนะครับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7ที่นั่งอันนี้ก็คือจะเป็นรถเก๋งนะครับ เนี่ยเป็นเก๋ง2ตอนนะครับแล้วก็ ยี่ห้อรถอะไรนะครับตรงนี้นะแล้วก็แบบอะไรนะครับบางทีแบบเนี่ยเขาไม่ได้ใส่เป็นซิตี้แบบนี้นะครับก็จะเป็นรหัสของแบบของรุ่นของบริษัทนั้นๆของยี่ห้อนั้นๆนะครับก็จะดูได้เนาะแล้วก็อีกอันนึงที่ใช้ในการแจ้งงานก็คือจะเป็นในส่วนนี้นะครับเลขตัวรถนะครับหรือว่าเลขตัวถังนะครับเลขถังนะครับก็จะดูตรงนี้แล้วก็เลขเครื่องยนต์นะครับก็จะดูตรงนี้นะครับเขาจะมีบอกไว้ด้วยนะครับว่าเลขตัวรถเนี่ยอยู่ตรงไหนนะใต้ที่นั่งขวานะครับอันนี้เราก็ไปหาได้ถ้าในกรณีต้องขูดนะครับ แล้วก็ยี่ห้อรถยนต์อะไรนะครับแล้วก็ขนาดกี่ซีซีนะครับแล้วก็ กี่ซีซีนะครับตรงนี้ก็เป็น 1,500 นะเขาไม่จะมี47 41497นะครับเขาจะเรียกเป็น 1,500 ซีซีเนาะในกรณีที่เราซื้อประกันนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวผู้ครอบครองนะครับหรือว่าเจ้าของเนาะ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับก็จะมีบอกนะครับว่าเจ้าของรถคันนี้คือใครนะครับในกรณีที่มีติดไฟแนนซ์นะครับก็หรือว่าเราซื้อผ่านไฟแนนซ์นะครับก็จะมีผู้ถือกรรมสิทธิ์เป็นชื่อไฟแนนซ์นะครับแล้วก็ชื่อผู้ครอบครองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเรานะครับโอเคอันนี้ก็คือชื่อผมเองนะครับมานี่ตรงนี้นะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเลขที่บัตรนะครับใช้ในการแจ้งด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยเวลาที่จะแจ้งงานนะครับรบกวนว่าขอเป็นเบอร์โทรศัพท์มาด้วยนะครับหนึ่งก็คือว่าในกรณีถ้าสมมุติว่าลูกค้าซื้อเป็นกรณีผ่อนนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรไปยืนยันหรือว่าโทร confirm นะครับว่าลูกค้าต้องการผ่อนจริงไหมนะครับหนึ่งก็คือเป็นผลประโยชน์กับลูกค้าเองนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือว่า บางท่านนะครับหรือว่าอาจจะเคยเจอมาว่ามีตัวแทนเนี่ยลูกค้าจ่ายเงินสดมาแต่ไปทำผ่อนอะไรแบบนี้อันนี้ถ้าสมมุติว่าเจอกรณีนี้นะครับถือว่าเป็นทุจริตนะครับก็คือจะโดนออกจากนายหน้าไปเลยนะครับก็คือไม่สามารถขายได้โดนฟ้องร้องอะไรพวกนี้นะครับดังนั้นเนี่ยการที่ให้เบอร์โทรมานะครับแล้วก็ให้ทางบริษัทเนี่ยโทรมา confirm กับทางลูกค้าเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ ปลอดภัยแล้วก็เป็นผลประโยชน์กับทางลูกค้าเองนะครับ ว่าเรายืนยันนะในการผ่อนนะครับ ในกรณีที่ผ่อนของผมก็มีผ่อนด้วยนะครับ สามารถผ่อนได้ตั้งแต่2ถึง10 เดือนเลยนะครับ เป็นผ่อนเงินสดนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับ พวก สำเนาทะเบียนรถนะครับ ก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าใครที่แบบว่าต้องการสมัครเป็นตัวแทนนะครับ เป็นนายหน้านะครับ ในการขายพรบประกันภัยรถยนต์ ขายสินเชื่ออะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามหรือว่าแอดไลน์สมัครเข้ามาได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะ สวัสดีครับ